ไฟสว่างขนาดนี้นี่นะ มืดจังเลยวะ ไฟมันอยู่สูง
ไม่สว่าง
พี่เด้ค่ะส่องไฟ
ไฟมันอยู่สูงเนี่ยก็ส่องช่วย
พี่เด้ตังคุณส่อง
โอ้ยบอย
เออจริงจริงจริงถึงสว่าง
เอาตั้งไว้กับหม่อง
เอามึงให้มันเป็นเหมือนเดิม มันจะตก
โอ้ อุ้ยฝั่งนู้นฟังเพลงฝรั่งแบบเลิศจังเลย
เอา
ขอไฟด้วยค่ะตอนนี้พี่ต่ายหน้ามืดมาก
ไว้
ไปซื้อลมเดี๋ยว
ขอไฟด้วยค่ะ
ว่าหันกำลังฟังเพลงฝรั่ง
เกมถือมาเลย
ให้มาถือ
ออบอยออบอยนะคะ
มาถือ
ฟัง เพลงฝรั่งก็กำลัง
เอาไฟเหรอ
เตรียมกับข้าวตอนเย็นเป็นวันเกิดของ
ย้อนหลังเอาเต้ย
ย้อนหลังอาจารย์เต้ยนะคะเมื่อวาน
ผู้ที่ทำดนตรีน้ำตาหยดจะกดไลค์นะคะ
จ้า
ใช่ปะใช่
<laughs> แมนแมนแมน
น้ำตาหยดรถไฟกดแขนค่ะน้องแม่กำลัง
เป็นไงคะเฮ็ดได้ระบอน้ำจิ้ม
ห้อนดีค่ะ
โอ้
อ๋อแบตมันจะหมด
เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็เฮ็ด
อ๋อ
กันง่ายๆค่ะก็เป็น เลี้ยง
พอง่ายได้ค่ะไม่ว่า
บ่ถึงขนาดว่าเลี้ยงเนาะหมายถึงว่าก็กินวันเกิดกันสังสรรค์กัน
สังสรรค์
แต่ว่า
อวยพรวันเกิด
พี่ต่ายได้กินส้มตำไปแล้วนะคะนี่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  ตามกุ้งสดแต่ไม่เหลือกุ้งสักตัว
<laughs> บ่
ถือเอง ทำเลยค่ะ
ไม่มีประโยชน์
อ๋อเรื่องของเรื่องก็คือว่าหิวข้าวไหมค่ะก็เลยตำส้มตำกินก่อน ทักทายตอนแรกเด้อค่ะเด้อตอนแรกก็ไปประมาณ2 ทุ่มนั่นล่ะ เพราะว่าหลังจากที่ปล่อย Lyric นะคะเพลงนำเพลงสิเทน้องให้บอกแนนะคะ ไปแล้วนะคะก็อยากถามความรู้สึกของพี่น้องหลายๆคนนะคะ ว่าได้ฟังกันแล้วนะคะได้ชมกันแล้วเป็นจังไดแน่นอ ความรู้สึกนะคะบอกสู่กันฟังเลยค่ะ เดี๋ยวส่งเข้ามาเด้อเดี๋ยวจักหน่อยสิอ่าน
คือจังเจ้าของเป็นนางเอก MV นี่
นะอีหยังก่อนเอาไหม
มัน คือจังเจ้าของเป็นนางเอก MV นี่ค่ะฟังแล้วกะ เบิ่งห้อยฟ้าเบิ่งหยังไป
โอ้
โอ้ย
ย
ค่ะอุ้ยเนาะ
หน้าผ่านไหมคะพี่กล้องแพนมาทางนี้น่ะ
ไม่
เอาแต่งหน้าด่วน
มุมนี้พี่ต่ายแลดูสวยกว่า
เอาพาจัง
เอา
เออ
สั้น
เดี๋ยวนะถ้าสมมติว่าทายี่เป็นนางเอกต้องหาพระเอกแบบไหนอ่ะ
อุ้ยตาย
บ่เอาอย่างไรค่ะสมัยไพ่กับพ่อค่ะ
โอ้ย ได้
ตักกี้ถามว่าพี่ต่าย อยากนอนปะคะ
จ้า อยากนอนค่ะอีหลีตอนนี้ว่า
บอกสิว่าเมื่อเช้าตื่นกี่
ว่างหันก็อยากกินข้าวไปกินตำบักหุ่งกับไอ้ ผัดหมี่ไปแล้วนะคะ เมื่อเช้านี่ตื่นตี 5นะคะแล้วก็เดินทางมาแล้วก็บ่ทันได้นอนเลยนอนเว้นบ่หลับ
ผัดหมี่เป็นผัดหมี่โคขุนว่าเป็นโค โคขุนว่ามีเนื้อพร้อม
นี่ค่ะกัดล่อเดี๋ยวกินข้าวย้อนหลังวันเกิดอาจารย์เตยเสร็จแล้วนะคะอวยพรอาจารย์เสร็จแล้วเดี๋ยวจังค่อยว่ากันจังค่อยแยกย้ายกันกลับ
จังแน่นอน
นะคะแต่ว่าอันนี้เขามาทักทายพี่น้องบ้านเฮาก่อน
มีคนบอกภาพสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ๆโถเมฆบอก
<laughs> เฮา
พี่คะ 15,000แล้ว
ใช้เวลาในการถ่ายรูปเพื่อเฮ็ด
อย่าไปมือสิ
สามรอบ
Lyric เนี่ย4มื้อเต็มๆนะคะรวมกับมื้อไปหา location หาสถานที่นี่อีกมื้อนึงเป็น5มื้อเต็มๆกว่าจะได้ภาพ
กว่าจะได้ภาพสวยงาม
อันที่เฮาเลือกมาเฮ็ดมีอยู่บ่กี่รูปนะคะแต่ว่าที่ถ่ายน่ะหลายกว่านั้น
ถ่ายเป็นพัน
<laughs> ถ่ายเป็นพันนี่คนนี้เป็นคนถ่ายนะคะ นุวภาน้องผู้จัดการนะคะเฮาก็ไปรอเบิ่งสถานที่ผู้ไปฮอด
หลายที่
นครหลายที่
ไม่ต้องบอกที่
หลายหม่องเลยค่ะไปทางไสล่ะ
กว่าสิได้โลชั่นมาลงเนาะค่ะเนาะ
ไม่ใช่ต้า location ไม่ใช่โลชั่นตบเลย
เป็นถนอมผิว
เดี๋ยวจักหน่อย สิเฮ็ดหน้าศูนย์เด้ติ
อืม โอ้ย พี่ต่ายก็ไม่พูดอะพี่ก็ไม่รู้จะปิ้วอะไร
บางทีเรากำลัง คอมเมนต์แบบ
อ่านคอมเมนต์เลยค่ะ อืมถามเอาเองค่ะประสบการณ์
มาเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์เลยค่ะเด้อ เสียงแหบเสียงแห้งจักหน่อยนึงเด้อ
ไม่ต้องปิดหรอกคอไป
โอ้ยหัวคือเป็นจังซี่ <laughs>
สวยค่ะพี่
สองมือแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะคะ
นึ่งกุ้งยัง
จากคุณอีหยังเนาะนี่บอกว่าแคปว่นไปค่ะว่าซั่น
นึ่งแล้วค่ะ แคปเยอะๆอุ้ย
ยิ้มยิ้มแคบแคบ
<laughs> เป็นตาเมื่อยแท้ครับว่าซั่นกะจักหน้อยค่ะกะยังไหวอยู่เพราะว่า
จะไปนอน
คุณซองไฟไหม
บ่ทันได้นอนอยู่
เมื่อยอ่ะ
<laughs> แคปทุกช็อตค่ะบ่พลาดคุณครูแบบเอาไฟ ชอบทุกรูปเลยค่ะจากแบมพี่แบมนะคะ
ชอบแต่รูปเหรอไม่ชอบเพลงเหรอ
โบโบโบคิดถึงพี่ต่ายพี่นูห้องอาด โอ้ยเมื่อหลังก็มาเด้อโบเด้อ
ตามแต่หมอลำตัวโบนะ
เออไปตามแต่หมอลำ
สิริจิตหวัง
สิเห็นกันบ่เนี่ย
สิริจิตสิริจิต
สิริจิตสิริจิต สรัญญาทำหน้าศูนย์เนี่ยค่ะ
ไอหมิวสรัญญานะหมิวเด้อ
เออไอ้เหมียว
เขียนชื่อจริงพี่ต่ายไม่รู้หรอก
กระจักมันยุ่งกระจักมันยากอีหยังแน่แม่นบ่
สรัญญา พร้อมกันค่ะ บอกไผ จะบอกไผ
<laughs> บางคนก็บอกว่ากินข้าวไปเนาะกินแล้วค่ะกินแล้วกิน
ไปกันแล้ว นี่ยกจานส้มตำให้ดู
นี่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 
ยกสิ
นี่ค่ะส้มตำ
หมดแล้วเหลือแต่จาน
เนี่ย
สิเท่
จาก
กำลังสิว่า
เดี๋ยวนะ
พี่ผู้ใดไอเดีย คือซื้อเดียวกันกับพี่ของเจ้าเด็ก
ใครยังไม่ได้แชร์ให้แชร์เลย
มากันบ่นอน
ใครยังไม่ได้เข้าไปดูใครยังไม่ได้เข้าไปแชร์ให้รีบไปแชร์เลย
มีพี่ฝนนะคะพี่ฝนเข้ามาแล้ว
ฝนไหนอ่ะ
<laughs> พี่ฝนพี่ฝน พี่ฟ้าพี่ฝนนี่แหละ
อ๋อโอ้พี่ฝนขับรถอยู่ไม่ใช่
จ้าเพลงสิเทน้องมวนมวนเด้อเอื้อย ติดตามตลอดไปเด้อว่าซั่น
กดไลค์กดแชร์นะจ้า
มวนๆก็ฝากแชร์ด้วย
จ้าฝากแชร์นำเนี่ยค่ะเด้อฟังจบแล้วก็ได้
ฝาก เข้าไปชมแล้วก็ไปแชร์
<laughs>
เยอะๆใครอยากดู
แชร์
MV ไวๆก็ยอดถึง10 ล้านเมื่อไหร่ก็ปล่อย MV ค่ะเลิศแต่ยังไม่ได้ถ่าย
ค่ะฟังเสียงผู้อยู่ข้างๆเนาะค่ะเนาะ
<laughs> พี่ต่ายไม่พูดพูดเองเลย
ชอบท่อนนี้มากๆค่ะ
ก็สิเท น้องทิม
ท่อนใดเนาะ
เกิดให้
ท่อนไหนอ่ะ
ท่อนใดเนาะ
มาทิมให้เจ็บย้อนหลัง
ถามเขาว่าเขากินข้าวหรือยัง
เอา
ยังไม่พูดเลย
อันนี้นะคะจากคุณอีหยังเนาะนี่สุรีรัตน์บอกว่าคอยบอก ซอยบอกน้องแน่สถานะน้องคืออีหยังมักคักจ้าว่าซั่น
เออช่วยบอกหน่อยว่าฐานะน้องคืออะไรเงี้ย
เออ
รู้จักแต่ฐานะค่ะยากจน
บางคนก็ถามไปแล้วนะคะว่ากินข้าวหรือยังบางคนก็บอกท่านได้กินอยู่ เหมือนจะง่วงเลยว่าซั่น <laughs> ง่วงมากฟังฟังแช่แช่
ง่วงมาก เข้าไปชม
สายลม พูดไอ้น้อนี่ ไม่ได้เจอนานคิดถึงค่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
แชร์ไว้หน้าเฟซตัวเอง สุดๆกับพี่ต่ายตอนนี้
ทางนี่หาคนสิเทบ่พ้อ
บุ๋ย <laughs>
มี
สิริพรสิริพร
ใครเนี่ย น้อยเหรอ
มาหลายแรงแท้
โอ้
ดูหน้านะดูหน้า
หมูอยู่ในตู้
<laughs>
สิริพรหมูอยู่ในตู้น่ะ
เอ้ยเนาะ
ไปออกมาสิ
เออ ตาเบลอๆเอาอีกแล้วตาเบลอๆสงสัยเพลีย บ่ได้เพลียก็ง่วง
กดเอาให้
พี่ชัย
ง่วงบ่ตาคือสิปิดแม่นอยู่ค่ะ <coughs>
เอา
นี่ดูหัวพี่ต่ายเป็นอย่างนี้
ใจ
โอ้หัวไม่สวยเลย
เบิ่งเว้นนี่ก็นอน
โทษนะคะ
เหน็บหูไปเลยได้ไหมคะ
เออเหน็บหูไปเลยค่ะ
ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ
เออ
เออโอ้ย <laughs> เฮงเหน็บเฮงหัวล้านตึม <laughs> พูดตามตรง บอกว่าเสียงดีแห้ง
เออเหน็บไปโลด
โอ้ยขอบคุณนะคะ เพลงนี้พี่ต่ายเล่น MV บ่นอ
ยังไม่รู้เลย
ยังบ่ฮู้เลยค่ะ เออกำลังสิถามหลายๆคนว่าได้ฟัง Lyric เพลงนี้แล้วนี่อยากให้มิวสิกวิดีโอนี่เป็นแบบใดเพราะว่า
เออไหนลองเขียนมาบอก
กะหลังจากที่ ฟังและชม Lyric ไปแล้วนะคะมักหรือบ่มักติชมเข้ามาแล้วก็แชร์ซอยแชร์ซอยกันนะคะ แล้วก็มิวสิกวิดีโอนะคะ อยากให้ออกมาเป็นแบบไหน
อยากให้ใครเป็นพระเอกนางเอกอยากให้ทำแบบ
อยากให้ผู้ใดเป็นพระเอกนางเอก อยากให้เรื่องเล่าอยากให้ ขึ้นหัวลงท้ายมันเป็นยังไงเอาอันนี้เข้ามานะคะ ดี
ตอนนี้กำลังกระนำหัวใจอยู่ค่ะ
อันนี้ตอนนี้พยายามเฮ็ดตาแบบ
พี่คะ
ตาสดชื่น
สงสัยเฮาบอกเนียนปานไหนมีแต่คนมาอยากนอน
อีหลีบ่
ตายแล้วสภาพหน้าพี่ต่ายไม่ผ่านเลยวันนี้
แอปสดชื่น
อ๋อ
แอปสดชื่นสิคะพี่
ธรรมชาติ
เอาโทรศัพท์ฉันเลยเป็นอย่าง
แอปสดชื่นค่ะ อุ้ย ต่ายร้องวันทุกเพลงเลย
ไฟแหม
ไฟมันจะหมดถ่านแล้วมันได้แค่นี้ถึงเอามาใกล้ๆ
ตาเป็นหมีแพนด้าโอ้คืออยู่โอ้ยเนาะ
ทางนี้แชร์วนไปใครที่ยังไม่ได้แชร์นะคะเข้าไปชมก่อนนะคะชมก่อนแล้วค่อยแชร์ค่ะ
เปิดเพลงให้แน่
คุณครูปุกนะคุณครูปุกเขามารวมแล้ว
คุณครูปุ๊กแชร์ให้เด็กๆคุณครูปุ๊กให้ฟอกน้อยดูด้วยนะ
แชร์หรือยังคะ ป้าจ๋าป้าจ๋ามาแล้วค่ะ
ไหนอ่ะ
นี่
จ๋าจ้าแชร์หรือยัง
ตักกี้ติดใจเอกบ่นั่นน่ะ
<laughs>
คนสวยเมืองสมุยขอพี่ต่ายเป็นนางเอกนี
พี่ออย พี่ออยไงพี่ออ่ย คนสวยมันสมุนพี่ออยด้วย
พี่ต้าเป็นนางเอกค่ะพระเอก
เออ
วะ
ให้คิดเองไอ้มิวว่าว้า
<laughs>
คือจังเว้าใส่นี่แหละแม่พระเอกให้คิดเอง
เบื้องหน้าเนี่ยเบื้องหน้าเนี่ย โอ้ยเนาะ
พระเอกหนัก45
คือเป็นอะไรต่างแปลว่าอะไรเหรอ
MV ภาคต่อฝากพรุ่งนี้ไว้กับอ้ายได้บ่อยากเบิ้งอยากเบิ้ง
นางเอกลอย
อันนั้นเอาไว้รอชุดที่12
โอ้ ชอบค่ะอยากให้คุณต่ายเป็นนางเอกโอ้ยถ่ายติดตามด้วยค่ะเด้อ อยากให้พี่ต่ายเทพระเอก
MV จริงเหรอ
MV
ให้พี่นุว่าพาเป็นนางเอกครูแป๊บ
โอ้
โอ๊ยเอามาทำไมเนี่ย
พระเอกจะเป็นแนวไหนเนาะ
ป้าบอกแชร์ก่อนชม
เอาคือถามกันจ่อๆ
พี่เจี๊ยบไฟเข้า มาแต่ไฟ
ผู้ใด ผู้ใดคือแนมคักแท้
โนเดี๋ยวนะไฟมันอยู่ใกล้ไปเนาะหน้าเนี่ย
ไป
อ่ะ
คักอีหลี
เท้าออกล่ะเท้าออกล่ะโอเคป่ะ
ก็
ก็โอเคนะคะ
เออโอเคปิดเลยปิดเลยจบเมื่อย
พอได้อยู่ <laughs>
พี่ว่าไม่ใช่น้ำจิ้มอะไร
มันแซ่บแล้วที่จริงอ่ะ
ใครอยากชม MV เร็วๆก็
ชมแล้วชมแล้วแชร์แล้วค่ะทุกช่องทางโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้
ยังไม่ทันได้ผสมน้ำ
ฝากบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะ
อ
เห็นเป็นน้ำตะเล่งเป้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 งมันเหนียวมือ
ยอดขึ้นเร็วเมื่อไหร่ได้ชม MV เร็วเมื่อนั้นแหละ
เออ ใส่อีกเลย
โอ้ย
ว่าน้ำต้องกุ้งไงมันว่า
มีแบบ
ขู่
มีแบบกดดันพร้อม
ไม่ถึง
ถ่ายรูป
100 ล้านก็ไม่ปล่อย MV อ่ะ
<laughs> เออ
ถ่ายรูปคู่นักร้องก็น่าไม่ผู้แคปให้บ่นา
คืออีหยัง ลองเพลงกันเด้อ
เดี๋ยว
ไล่หลีก
พี่เจี๊ยบเมื่อกี้มัวจะหัวเราะ
บอกกันแน่เด้ถ้าสิเทน้องเอา
ให้สุรีรัตน์
พี่อุ้ม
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 แม่เจ้าจ้างแล้วจักบาท
อีหยังนี่
จะบอกมาสิ
บ่ได้จ้าง
ว่างๆมา
หมดใครเล่นของเนี่ย
แฟนคลับ
ของฉัน
อันนี้มวนแห้ง แสงไฟแสบตาท่าน
เอาสิ
เอาออกแล้ว
เอาออกแล้ว พี่ต่ายเป็นนางเอกฟามี่ขอเป็นน้องนางเอกได้บอกค่ะ
มานี่หันมานี่ ฟามี่ฝันเลย
เออ โอ้ย <laughs> ก็ให้กำลังใจน้องแหน่เห็นว่ากระดาษ
แฟมมี่นี่เห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆ
แคปหน้าจอให้แน่เลยค่ะ
เฮ็ดหน้าสวยๆ
มากลายเชน้อยบอกแน่ส่วนใหญ่เขา
ดีไหม ไม่ได้อยาก
เคยบอกให้เจ้าเฮ็ดหน้าสวยๆหัวขวนเฮ็ดหยัง
บอกเลย นี่นี่สาวแย้มา
ผู้ใดสิใจดีแคปหน้าจอให้เนาะ
คณะอีหยังนี่
สาวแย้สาวแย้
บัว
โอ้ยสาวแย่โอ้ยเป็นจะไดเนาะคิดฮอดเด้อ
คิดฮอดคิดฮอด
บ่ได้ไปคอนเสิร์ตนำกันแล้วแบบโอ้ยเนาะ
คิดถึงลมพัดตึ้ง
แคปหน้าจอ
คิดถึงลมพัดตึงแหม
เฮ็ดหยัง
กับโก
เออ
ดันน่ะนะ
คนเมืองบักหลายจังซี่แหม
คนละเพลงแล้ว
กลับกลับกลับ
ก็ไม่ท้อ
เขาบอกกลับออกมาแล้ว
น่ารักมากนางฟ้า
พี่
เอา
จะเอาเนี่ยโอเค
พี่คะถ้าเบิ่งเด้อสิมีผู้ใดส่งรูปมาให้บ่แคปหน้าจอ
อ่ะแคปด้วยเอาแค่หัว
เอาเอาค่ะ
ไม่เอาพี่หน้ามันมาก
โอ้ย
หน้าเมือก
พี่เอามา
เอาเป็นว่าข่อยจังทายโซนโตดอก
บอกกันแน่เด้ถ้าสิเทน้องทิ้ง
โอ้ย เสียงแหบมาก
ท่อนนี้ต้องออกเสียงยังไง
วันนี้ ร้องเยอะไม่ได้นะคะเสียงแหบ
เขาบอกว่าให้ไผ่พงศธรเป็นพระเอกคู่กับพี่ต่ายได้ไหมคะชอบทั้งสองคนเลยอันนี้เดี๋ยวอัลบั้มตีกันเอาไว้รอติดตามตอนต่อไปดีกว่าไม่บอก
<laughs> ค่ะไม่บอกค่ะเดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์
เอากับหนูเป็นแม่หนูแม่นางเอกคู่กับเพิ่นแม่
ไปหาถ้าเขาลงมาให้เพิ่นกันนะ
เน็ตกระตุก
<laughs> ไอหมิวบอกตะกี้บอก10 ล้านจะปล่อย MV นะครับพี่นุชทีนี้เปลี่ยนเป็น100 ล้านแล้วเอามันก็เปลี่ยนได้ทุกสถานการณ์นะคะ
จ้า ถ้า 100 ล้านภายใน 1 เดือนเนี่ยคือปล่อยแน่นอน
เลิกตีไก่แน่บอกแน่แน่โอ๊ยป้า
สิตีใกล้ให้บอกแน่ติคะ
พี่เจี๊ยบแคปให้แล้ว ตักกี้แคป
ป้าจ๋า
รอรับทางไปรษณีย์เลยแม่
ป้าจ๋ามาเคลียร์สิตีไก่อะไรไก่ป้าไก่ชนน่ะตีผิดกฎหมายนะคะ
โลโล
ขอไอ้นี่มาวางได้ไหม
นี่เหรอ
เอ้ามันคือแช่บ่ได้
ไม่ใช่ไอ้แก้วอันนั้น
เหยียบน้ำเหรอเมื่อยอะดิ
เริ่มมือสั่นค่ะ ขออนุญาตวางพื้นนะคะเด้อ
เอาเป็นเสียงจัง
ระวังความ โอ้ย คือบ่วางแต่โดน
โอเคโอเค
<laughs> พูดทั้งหลังใบหวยตีเอ้า ใบหวยอย่างเนาะ
งวดนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูใครดูทันก็ดูเด้อเดี๋ยวให้ดู
นี่หาบ่มัน
ไม่มีห้า
ฮะ
เดี๋ยวจะให้อ่ะเดี๋ยวให้หวย
และว่ายังน้อย กับอาการเปลี่ยนไปหลายอย่าง บ่จบบ่หายแต่อายเหินห่าง คือเป็นหลายต่างแท้น้อ ก็จักแม่นยุ่งก็จักแม่นยากอีหยังแน่ แต่บ่แค่กันคือเก่าเลยเนาะ คิดหลายอยู่เด้อบ่ จักอายเป็นอีหยัง พร้อมกันค่ะ บอกกันแน่เด้ถ้าสิเทน้องทิมอย่าเชือดนิ่มๆอย่าทิมให้เจ็บย้อนหลัง
เสียงแหบมาก
บอกกันแน่ติถ้าอายสิหนีไกลทางอย่าสิลอยแล้วก็ห่าง ให้นางเป็นผู้แพ้ แหบไปใส่เสียง
เสียงอยู่ไส
พี่นุไม่ให้เป็นน้องนางเอกเป็นคนเดินผ่านด้านหลังพี่ต่ายก็ได้ค่ะ
นางสารบะหมี่วะ
กะยังบ่ล้มเลิกความตั้งใจ
เอมี่ไทยอยู่เพิ่งตึกค่ะ
เสียงแหบแท้ค่ะแหบค่ะเพราะว่าตื่นตี 5นอนตี 3ตื่นตี 5
อยากดูอยากดู
แต่พอท่านนี่นอนเลยคืนนี้น่าสิสลบ พี่นุ ตัวไหนอ่ะวันที่ 1
เดี๋ยวเอาให้
<laughs>
เดี๋ยวหาอยู่
โอ้ย
นี่ดูเอานะ1 2 3
เอ้า
มาเห็นค่ะ
<laughs> ตกใจหมด
นี่ค่ะนี่จบเลย
เอาผู้ลงคนบอกว่ามือแรกก็จะได้100 ล้านวิวแล้ว
โอ้ยสาธุจะปล่อย MV สิ้นเดือนเลยค่ะกับ30
นะคะขอบคุณนะคะ
สาธุ
ไง
<laughs> ไม่มี ไม่มีอะไรนี่ เชื่อจ๋าจามอะไรป้าจ๋า
ไม่มีเชือดจ๋ามั่งอย่าเชือดนิ่มๆไงโอ้ยป้ามุกแบบล้ำเลิกมาก
ไปเชือดจ๋าจ๋า
เชือด
ไปว่า
ป้ามันก็
จ๋า
อยากโดนเชือด
โอ้ย
จ๋าไม่ใช่บอกเลยว่าก็จ๋าโดนเชือดไง
เออจ๋าโดนเชือดไปแล้ว
จ๋าเจ็บหนัก
ป้าไม่เข็ดเหรอ
เจ๋จ๋าเจ็บหนักทุกรอบไม่ใช่หรอ
ป้าไม่เข็ดเหรอ แต่ละรอบไม่เคยเข็ดเหรอหรือยังไง
แต่ทุกครั้งอ่ะป้าจ๋าเจ็บหนัก
ทุกรอบจ๋าเจ็บหนัก
จ๋าเจ็บหนัก
ทุกรอบนะคะ
มันเกิดจากการว้อนของเราด้วย
คือจริง คือจริงๆป้าไม่ต้องเชือดหรอก เจ็บหนักตลอด หนักกว่าเชือดอีกอะ <laughs>
ขนาดธรรมดานะล่ะ
ไปฟังเพลงไปแชร์เพลงเลยไปโอ้ยพิมพ์หยังมากับบ่เข้าหมู่
โอโอ นัดดีฟังทุกคืนหลับสบายเลยค่ะโหคุณแม่โอ
โอ้ยนาดีขอบคุณนะคะ
หลานฟังรู้เรื่องเหรอโอ
แฟนคลับรุ่นต่อไปเด
เออนัด้ดีนัดดี
<laughs>
หลานสาว
พี่ต่ายลืมตาด้วยค่ะเอาลืมอยู่
ตอนนี้พี่ต่ายง่วงมากแต่พี่ต่ายก็อยากมาคุยด้วย
<laughs> ลืมอยู่ เผื่อน้องด้วยอีอีสาวแย่เพื่อหยังละเนี่ย
เอ้า เข้าไปเบิ่งหน้าเฟซ
จริง
เออ
ฉันแชร์ไปมันขึ้น
พี่นุเอาใหม่เอาใหม่บ่ทัน
เออ
เอา
แค่นั้นแหละพอ
แค่อันนี้แหละเนี่ยโปรดเจอ
มาสองเทือเด้อมาสองเทือ บ่เห็น
เดี๋ยวสิ
ไม่ทัน <laughs> อีกแล้ว เอาละ
พอ
กับข้าวที่ชุมพรเป็นใดแน่เอ้ยตายโอ้ยร้อย
แกงส้มอร่อยมาก
แกงส้มแกงเรื่องนี่ร้อยอย่างแรง
เขาเรียกแกงส้ม
พี่คะคือออกศรีสะเกษ
เอา
อ๋อ
ตายฮะ
อ๋อ พี่เป็นคนใต้นะ
ตายนี่
เป็นคนนครนะ นครพนม
สี่ทุ่มแล้ว
โอ้ยเอาล่ะค่ะสิคุยเรื่องเพลงบ่คุยเรื่องเลขแล้ว
ถามที่ว่าใครตอนนี้ใครถูกเทบ้างตกกับใครในสถานการณ์ตอนนี้บ้าง
หนูนี่แหละค่ะคือจัง
เพลงสิเทน้องให้บอกแน่นี่
เอ็มเทน้ำเปล่าหน่อย
บ่แน่ใจนะคะว่าแต่ละคนนี่สิมีปรากฏประสบการณ์มากน้อยส่ำใดในชีวิตนะคะ
ของหนู
แต่ผู้ใดที่แบบว่ามีเรื่องเล่า
น้ำตายศไหม
อาจสิเป็นเรื่องของตัวเองหรือคนอื่นเว้าสู่ฟังกันแน่เนาะ
ของหนูบ่แม่นแต่งให้หนูนี่แหละค่ะ
เฮ้
อ
เข้ากับชีวิต
ื
ย
ม ตาถูกใครเทมาล่ะ
เขาเทหรือไปเทเขาล่ะ
เทถูกเทค่ะจั่งซี้ล่ะค่ะไผก็บ่มีคนบ่มีคนรักจั่งซี้ล่ะพี่
อืม
อายาให้
กินเป็ดพร้อม
<laughs>
มันเศร้าเพลงมันเศร้าก็จักแม่นหยังก็จักแม่นยากอิหยังแน่น่ะแหม
บ่เชื่อดอก บ่เชื่อดอกว่าคนสิเทตา
ตอนใด
โอ้ย847ก็มาบัดนี้เอา
มาจากไหนล่ะ
<laughs>
ไปได้มาแต่ไหนล่ะเลขน่ะ
ผู้ลางคนว่าเห็นสามตัวเลยเห็นจั่งใดหน้าจอคือแวบๆโอ้เก่งเนาะ
เออ ไม่หนูให้ดูตรงนี้ไง ซื้อเด้อซื้อเด้อซื้อเด้อ
<laughs> เพราะมากค่ะฟังจนแฟนบอกให้เปลี่ยนมั้งเฮ้อ ร้องตามได้แล้วอาจารย์
ค่ะ ให้แฟนฟังด้วยค่ะ
<laughs> เออให้แฟนเราฟังนำเนาะค่ะเนาะ <laughs> ตอนนี้สิ 20,000วิวละค่ะ2ชั่วโมง
พนักงานโทรก็ชอบนะคะ
อืม
ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ
<laughs>
<laughs> บอกอยู่เกาหลีชัดเจนดีค่ะว่าซั่นโอ้ยขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ
แกว่า 1 วันขอสักล้านวิวไว้เนาะพรุ่งนี้ล้านวิว
<laughs> เออ เว้าดังๆซะ
ไม่เอาเขิน
เออเว้าอยู่ใกล้
เนี่ยมันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันขึ้นมาเรื่อยๆ
<laughs> เนี่ย
มือก็ไปจิ้มดี
วิวสวยดีว่าซั่นวิวไสนี่
ต้นไม้ได้ไง
นี่บ่นี่บ่อ๋อเอาให้เบิ่ง
เธอวิวใน Lyric หรือเปล่าหรือวิวตอนนี้
อ้าว <laughs>
<laughs> เอาดีๆ
โอ้ยอยากอาย
คือต้อง ขอโทษนะคะช่วงนี้พี่ต่ายจะเบลอร์นิดนึงเพราะว่า
โอ้ยตายตาย
ง่วงนอน
ใส่ง่วง
ช่วงนี้เป็นเบอร์ว่า
<laughs> แต่ง่วง
วิวข้างหลังนี่หรือว่าวิวอยู่ใน
รับแขกค่ะ
Lyric
เอ
ให้เบิ่ง้มาเด้
<laughs>
ลบให้เบิ่ง
ย
โอ้ยอยากอายเด้ <laughs> ขอโทษด้วยค่ะ สติสตังมาบ่เต็มร้อย
Location ส่วนมากจะถ่ายที่ซานฟราน
ในรถมีแต่เพลงน้องต่าย
โอ้ยขอบคุณ
ซันฟรานเวิลด์
คุณสุภาพรพี่ฝนโทรมาพี่ฝนถึงแล้ว
นะคะ บอกฟังแล้วม่วนคักจ้า
ใช่ไหมใช่
รถของปาเจโร่หรืออะไร
ใช่ใช่ใช่
ฟอร์จูเนอร์
ปาเจลา
เป็นกำลังใจให้อยู่เด้อเปิดฟังไป10กว่าเที่ยวแล้วว่าซั่น
ที่ไหน
จากคุณเจ็ดนะคะ
ตำรวจออกมาที่กันผู้ละสีจังซี่เด้ คนเป็นคนที่ผู้ละสี
บางคนบอกว่าฟังจนฮ้องได้แล้วว่าซั่นเอ้ยมื้อหลังมาฮ้องสู่ฟังแหน่เด้อค่ะเด้อ
โอเคเลยก็
ก่อนนอนฟังบนไปค่ะว่าซั่น
คนละคัน
เพลงมันเศร้าอีหลีค่ะ
โอ้ วิวในเพลงนี้
จ้ะ
วิวเชฟมันเป็นวิวทางนั้น
จ้ะกะว่าอยู่คือเพิ่นคือเห็นเป็นงามหวะ
เออ เห็นแต่ตึก อ๋อเข้าไปเบิ่งหม่ำโชว์มาเฮ็ดหน้ามัน หน้ามัน
ใช่ไหม
หน้ามันค่ะ หน้ามัน พักผ่อนหลายๆเด้อจ้ามื้อแลงนี่ล่ะ ลองสดนิดนึง
เอา
เอาอีกกันตัว
เพิ่นมาบ่ทัน
เอาอีกค่ะเอาอีก
ว่างหันร้องท่อนหนึ่งกับท่อนสองไปเนาะ
ค่ะ
จอยถ่ายวิดีโอให้แล้ววันจะลองเสีย
ฮัก
ที่ว่า
น่ะ
ฮักแท้เด้เด้ออ้าย
เอาตรงก็สกุล
ฝากดวงใจกับอ้ายนานนาน
อำเภอนั่นแหละบริษัท
เพราะเชื่อเพราะหวังกับคำฮักกัน
ตอนนั้นเราเห็นแล้วเนาะ
ผู้ใดมาปั่น
ลองท่อนฮุกอีกนะคะ
บ่แค
ท่อนฮุกกันไปก่อนแล้วจังเบนไปทางนั้นลอง
ก็คิดว่าแม่นก็คิดว่าคักคือดีด
ไปไป
ี
กดสีแดง
แต่มื้อนี้อ้ายคือเปลี่ยนคักแท้
แล้วก็แพนไป
ใส่บอกให้น้องฮู้แน่ สถานะน้องคืออิหยัง
เอ้า
บอกกันแน่เด้ถ้าสิเทน้องทิ่มอย่าเฉือดนิ่มๆอย่าทิ่มให้เจ็บย้อนหลัง
โอ้ยคือ
บอกกันแน่ติเธออ่านสินี่
เผื่อแล้วยาวเถอะ เอาแม่
ตาเห็นหยัง
เอารีบ มีแต่ลิปซิงค์ของหันเลยค่ะ
หัว
บ่ทันแล้ว โอ้ยเนาะ
พี่คะเป็นลายต่างคืออะไรคะ สำหรับ
เป็นลายต่าง
แฟนเพลงที่เป็นคนไทย
อ๋อสำหรับแฟนเพลงที่เป็นคนภาคกลางใช่ไหมคะ
บุยคนภาคกลาง
เป็นลายต่างก็คือ
ก็คือสิคะก็คือ
<laughs>
ไม่ใช่ก็คือค่ะ
ก็คือแปลกไปเปลี่ยนไปถูกไหมแม่นบ่
แปลกไป
เห็นเนาะเหมือนแบบ
เรา ก็จักมันยุ่ง
กระจังไม่ยุ่ง
เออ ก็จักแม่นยุ่งก็จักแม่นยากอีหยังแน่
ตาต้า
ก็จักแม่นยุ่งก็จักแม่นยากอีหยัง
จ้ะ
ยุ่งยากอะไรนักหนา
แน่ถ้าแบบ
ก็
สิบ่
แฟนเพลงภาคกลางถาม
ว่า ก็ไม่รู้จะยุ่งอะไรนักหนา
โอ้ย
ก็ไม่รู้จะยุ่งอะไรนักหนา
ก็ไม่รู้จะยุ่งอะไรนักหนาไง
และดูแปลแบบอืมอืมเลยไหม
เออ
ก็ยุ่งอะไรนักหนาไม่มีเวลาให้เลยเหรอ
โอ้
โอ้
ประมาณเนี้ย
ย
ต้องขยายความขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องขยายความ
ไม่มีเวลาให้เลยเหรอ
เอาจ้ะ เอาค่ะตามนั้นก็ตามนั้น พี่ตาคือหยินคักแท้ว่าซั่น
มันเข้ากับชีวิตค่ะบอกมาเลยอยากให้
เออ
พี่ฝนเอาอาหารหมามาให้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นี่ อาหารแสนๆเป็นถุงเลยค่ะ
อ๋ออาหารสันแสนโอ้ยขอบคุณพี่ฝนเด้อ
อาติขออาติฝากมา
นี่ค่ะ
เอาวางค่ะแสน
วันละ3ถุงใหญ่ๆ
เอาไปไว้ในห้องข้างในเลย ไว้ในห้องข้างในวางไว้ตรงไหนก็ได้
อ่ะไลฟ์ไปก่อนเดี๋ยวหนูออกมาแป๊บนึง
ลายต่างคือแปลว่าไม่เหมือนเดิมเปลี่ยนไป
อ๋อ
นี่มีคนมาแปลให้ด้วย
ทำไมเปลี่ยนไป
จ้าจ้าทำไมเปลี่ยนไป
ขนาดนี้
โอ้ยพี่ยาวไป ความสัมผัสในเพลงอยู่ใส่เอาตามว่ะ
บอกเคยเห็นพี่ต่ายตัวจริงแล้วที่ลำปางขอบคุณมากๆนะคะ ทำหน้าโกรธ
น่ากลัว
ไม่ได้พูดมากค่ะนะ
เฮ้ย เฮ็ดว่าเป็นดอก เขาบอกว่าพี่นุแปลได้ดีมากคนจังหวัดอะไรคะ พี่นุอยู่กาญจนบุรีค่ะ
โชว์โชว์โชว์ กินจำลิบรุด
เฮ็ดหน้าโกรธอุ้ย โอ้ยเอาละเอาละ
พี่แม่ พี่มันสุดยอดมากเลยแต่ว่าแบบ แต่ว่าพี่รูด
ได้ไหม
ปีนี้จะเจอพี่ต่ายอีกไหมคะ ไม่แน่ใจค่ะอยู่ที่ไหนเนาะคุณตุ๊กตาสายชน อืม
เดี๋ยวให้ลาละ พี่ฝน
โอ้มีคนถามหลานลมเหนือเป็นไดแน่ว่าสันสบายดีค่ะไปโรงเรียนไปโรงเรียนอยู่
3 นาทีเดี๋ยวพี่ต่ายลาละ เออบัดนี้ได้เวลาแล้ว
ได้เวลาแล้วเหรอคะ
จ้า
อุ้ยมาหอยกะล่าเลย
อันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะก็เข้ามาทักทายตอนแลง
เขียนทิ้งไว้ว่าอยากให้ MV สิเทน้องเป็นแบบไหน อยากให้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
จ้า
อยากเห็นแบบไหนอะไรยังไงพระเอกนางเอกเป็นยังไง นะคะ เขียนทิ้งไว้แล้วก็สุดท้ายฝากทิ้งพี่ต่ายไม่ฝากหนูฝากเอง
ก็จริงๆก็กำลังจะฝาก
อ่ะค่ะฝากเลย
<laughs> ก็ฝากคำเก่ากันบ่บัดนี้ <laughs> เนาะเอา ไหนๆก็เข้ามาทักทายพี่น้องบ้านเฮาแล้วนะคะก็วันนี้ฝาก Lyric เวอร์ชันนะคะ
เพิ่งมา
นาตี Lyric เวอร์ชันสิเทน้องให้บอก
นาที
นี่ถึงตื่นนี่ถึงตื่น
แน่นะคะ กะเพิ่งโพสต์ไปได้ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งเนาะ ทักทายพ่อหอมปากหอมคอนะคะกะถามไทยกินข้าวแลงหรือยังกลับฮอดบ้านแล้วไป นะคะส่งเข้ามาแล้วกะอยากให้มิวสิกวิดีโอเพลงสิเทน้องให้บอกแน่นี่หลังจากชมแล้วฟัง Lyric เวอร์ชันไปแล้วนี่อยากให้เป็นแบบใดเรื่องเล่าเป็นจังใดพระเอกนางเอก เป็นผู้ใดเป็นจังใดเรื่องเริ่มต้นและจบแบบใดนะคะเพราะว่าอยากฟังความคิดเห็นของพี่น้องหลายๆ ค่ะเพราะว่า
จะได้ทำให้ถูกใจ
สิได้เฮ็ดให้แบบสิได้เฮ็ดให้ถูกใจเพราะว่าทั้งตาและก็ทีมงานนะคะตั้งใจกันแบบเต็มที่อยู่แล้วค่ะ ส่งกันเข้ามาหลายๆค่ะส่งกันเข้ามาทิมไว้ก็ได้เด้อ
แบบพักนึงเดี๋ยวบ่แบบ พระเอกสิเทแต่ว่าชิงเทพระเอกก่อนจังซี่แหม
ก็เหมือนที่พี่ต่ายบอกอะก่อนที่จะถูกเขาเททำไมนะที่พี่บอกวันนั้น
เมียนค่ะ
เอาก่อนสิให้เขาเทก็เทเขาก่อนตัวจังสิได้บ่เจ
เอ็้ยประโยคเด็ดนะคะลาไปเพียงเท่านี้
บ แลดูเป็นผู้หญิงสตรองแข็งแรงมาก
สตรองแข็งแรงค่ะทุกมื้อนี้เขาก็ต้องเป็นจั่งซี้
ยุคนี้ผู้หญิงเราต้องเข้มแข็งอย่าไปเสียน้ำตาให้กับเรื่องอะไรที่ไร้สาระแบบนี้
แม่นค่ะ ควรจะยอมในสิ่งที่เอ้าเลยใหญ่เนาะ
ควรจะยอมในสิ่งที่ควรยอม
เลยใหญ่เลยใหญ่
ลาค่ะ
ใส่อารมณ์ไหล
แฟรมมาก
สิเทน้องอย่าบอกแม่
เนาะ
แม่จะรู้
ไป
ไปเนาะขออนุญาตนะคะลำลาพี่น้องทุกคู่ทุกคนกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าเขามา ออนสดใหม่เนาะ ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ทีมไวเดอร์ทีมไวเดอร์สิเขามาอ่านค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย
อย่าลืมเข้าไปแชร์นะคะชมและแชร์เยอะๆนะคะ
้
พี่ค่ะ นู่นไหนนะวนเหรอเด้ อ่ะแคบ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 
อ่ะแคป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  เก๊กค่ะเอ็กเอ็กสวยๆค่ะ